สวัสดีค่ะทุกคน Ae My Life Channel YouTube นะคะ วันนี้เอมา แค้มป์ปิ้ง ที่ บ้านไร่3 พอนะคะ ปากช่องนะคะ ใกล้ๆกับเขาใหญ่ ก็วันนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่วันนี้มาช้ากว่าจะกางเต็นท์เสร็จ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะ แล้วก็ ระหว่างที่กางอ่ะ พี่แหม่มคนที่ดูแล ร้านที่นี่นะคะ คือพี่เขาน่ารักมากๆ คือเห็นว่าเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ พี่เขา ตำส้มตำมาให้แล้วคือ จะบอกว่ามันน่ากินมากเลยอ่ะ ไม่พอนะ ยังมีข้าวผัดตอนนี้ <laughs> หิวมากร้อนๆเลยอ่ะ จริงๆเราจะบอกว่าวันนี้คือจริงๆเราทำเบนโตะมา เบนโตะของเราก็เป็น ข้าว ไข่พะโล้ กางเต็นท์ใช้เวลานานมากวันนี้เหมือนกับ เรากางผิดด้วยแหละ หรือ แล้วก็กางใหม่ <laughs> มันก็เลยช้านะเพื่อนๆแล้วคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหิวมากๆเลยอ่ะ ก็จะกินทั้งข้าวผัด ส้มตำของพี่แหม่มนะคะ แล้วก็จะกินเบนโตะ <laughs> ที่ตัวเองเอามาด้วย อ๋อ พี่เขาเดินกลับไปอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะเอาแคบหมูมา ดูความน่ารักของพี่เขาสิ เอาแคบหมูมาให้เรากินกับส้มตำด้วย เดี๋ยวเราจะ รีบ ทานข้าวนะคะ ไม่แน่ใจว่าแสงจะหมดก่อนหรือเปล่า แล้วเราอยากจะเดิน ดูบรรยากาศนะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ก็จะพยายามรีบทำเวลาก่อนที่แสงมันจะหมด ข้างล่างข้างหน้าเราเนี่ยเป็นน้ำนะคะ แต่ยังไม่ได้เดินลงไปดูเลยมัวแต่กางเต็นท์ ถ้าไม่ทันจริงๆก็ต้องเป็นรวบยอดเป็นเช้าพรุ่งนี้จะพยายามตื่นเช้ามาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ แต่ถ้าทันนะคะ ก็จะเก็บซะตั้งแต่วันนี้เลย เดี๋ยวเราต้องรีบกินข้าวนะคะ จะได้ไป เดินดูรอบๆกันค่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีอะ ขอเป็นข้าวผัด ถ้ากินไม่หมดเนี่ยกลางคืนเนี่ย ก็ต้องกลับมากินซ้ำนะ เพราะว่า กับข้าวแบบของพี่เขาเยอะจริงๆ อุ้ยดูดิ เพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนเพราะว่ามันกำลังร้อนๆ สุดยอด อร่อยแบบไม่เวอร์ พูดจริง อร่อยมาก เรา ชอบรสชาติไหน เราก็เลยบอกพี่เขาไปบอกว่า ปูปลาร้าเผ็ดเปรี้ยว แซ่บมาก ว้า อาหารรสชาติดีมาก อร่อยมากๆ เดี๋ยวเราต้องเก็บบางอย่างเอาไว้กินคืนนี้แล้วล่ะ ดูแล้วไม่น่าจะหมด ใส่ผิด <laughs> ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบ นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังไม่ง่วงเลย <laughs> ก็เลยเอา iPad มาดูรูปที่ถ่ายวันนี้นะคะ ก็ ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะ อุณหภูมิตอนนี้ ยังไม่หนาวนะสำหรับเรา หรือว่าเราปิด ด้านหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็เปิด ทางด้านนี้ไว้ แต่ว่าพี่ที่เขาดูแลแคมป์นะคะ พี่แหม่ม เขาบอกว่า ช่วง เช้าๆอะ หนาวถึง 20-23 องศา เดี๋ยวเรารอดูนะ <laughs> ว่าพรุ่งนี้เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวไหม แต่ที่เรามาวันนี้ช่วงกลางวันก็ร้อนนะคะ ดีว่าที่เนี่ยเขา ต้นไม้เขา บังแดดให้มีร่ม แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นดินเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ลดอุณหภูมิไปเยอะ ข้างๆก็เป็น ต้นไม้อีกนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งเล่นไป <laughs> ดูรูปตัวเองไปนะคะที่ถ่ายวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เราจะตื่นมารายงานอีกที สำหรับวันนี้ก็คือรายงาน เดินสำรวจแคมป์เนี่ยไม่ทัน ก็ด้วยความที่เรามาช้าด้วย เซต เต็นท์ได้ช้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพยายามนะคะ แต่ว่า ก็ต้องเป็นอะไรที่รีบรีบเร่ง เพราะว่ามีอีกที่หนึ่งที่จะไปวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือที่ PV Camping นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่บ้านไร่3 พอเนี่ยประมาณ 27 กิโล ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะ ถ้าไม่หลง <laughs> จะบอกว่าจริงๆวันนี้คือหลงนะที่มาช้า <laughs> ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 10 11 โมง กว่าจะได้กางเต็นท์กว่าจะ ทานข้าวกว่าจะเซ็ตของอะไรก็เลยช้าลงไปเยอะ ก็พรุ่งนี้จะพยายามตื่นให้เช้า พาเพื่อนๆไปดูริมน้ำแล้วก็ลานรอบๆนะ แล้วก็ถ้ายังไงคืนนี้ก็ good night แล้ว เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน เมื่อคืนอากาศหนาวมากนะคะ โห <laughs> 22 องศา หนาวมากอะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามันก็เลย คือเสื้อกับผ้าห่มเอาอยู่ <laughs> แต่หนาวเท้านะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน เราเดิน ออกมาข้างหน้าเลยนะคะ จากเส้นทางที่เรามาเมื่อวานเรามาจากทางฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลี้ยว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 เข้ามาค่ะ ขับตรงเข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายมือ น่าจะเป็นสวน เมื่อเราขับตรงเข้ามานะคะ ให้เราเลี้ยวขวาด้านนี้นะคะ จะเป็นที่จอดรถนะคะ หลังจากจอดรถแล้ว ก็จุดลงทะเบียนก็คือตรงนี้นะคะ นี่มีพี่แหม่มตื่นแล้ว <laughs> ตรงนี้เพื่อนๆสามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ แล้วก็เอาของลงนะคะ แล้วก็เอารถเข็น ของ เข้าลานได้นะคะ ต้นไม้เยอะนะคะที่เนี่ย เขาก็กรองอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้ สบายๆอ่ะ พอ เพื่อนๆขับเข้ามาใช่ไหมคะ ทางด้าน ขวามือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเจอลานที่1กับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไล่ไปนะคะ ตั้งแต่ลานที่1ถึง3ตรงนู้นเลยนะคะ เราไปเริ่มลานที่1กันก่อน ลานที่1นะคะ ก็จะสะดวกนิดนึงตรงที่ใกล้ห้องน้ำ แล้วก็ใกล้จุดล้างจานด้วยนะคะ นี้นะคะ จุดล้างจาน จุดล้างจานก็คืออยู่ติดกับห้องน้ำเลย ตรงนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆตรงนี้ก็กางได้นะคะ ร่มรื่นมาก พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นหญ้า ตอนเช้าเนี่ย มันจะมี น้ำค้างลงนะ พื้นเปียก ถ้าเพื่อนๆจะกางจุดนี้นะ ตอนเช้าเนี่ยก็จะ พื้นของเต็นท์เนี่ย จะเปียกน้ำแน่นอนเลยค่ะ อันนี้สุดของลานที่1เลย มันจะสวยตรงที่เพื่อนๆจะได้อยู่ ริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ เมื่อวานเราเหมาลานนะคะ คนเดียวเลย อยากให้เพื่อนๆฟังเสียงนกนะคะ เช้าๆนะคะ ด้านนี้ก็จะ มีหมอกลง แล้วก็จะมีเก้าอี้ทำ จุดชมวิวให้ ที่เห็นข้างหน้าก็คือเต็นท์เราเองนะ ตรงที่เรากางนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็น ลานที่2นะคะ เมื่อวานเรากางแบบว่าไม่ได้ใช้ทาร์ปเลย เพราะว่า ต้นไม้สูงใหญ่เนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็บังแดดให้เรา แล้วก็เราอยู่พื้นข้างบนนะคะ สัมผัส ความชื้นของพื้นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเปียก ชุ่มเหมือนตอนที่เมื่อกี้เราอยู่ลานที่1นะ มันจะ คือพื้นหญ้านี่คือเดินไปนี่เท้าเปียกเลยอะ่ะ ขึ้นฝั่งนี้นะคะ เมื่อคืนน่ะ ตกอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้คือบริเวณ จุดลานที่3นะคะ เป็นพื้นดินนะคะเพื่อนๆ ก็จะเพียงแค่ชื้นๆเหมือน ลาน2ของเอนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก ให้เต็นท์เปียกตอนเช้าอ่ะ ก็กางพื้นดินแต่จะตอกสมอยากนิดนึง ลาน3เนี่ยเขาจะอยู่ติดกับ ทางลงที่จะ ไปดูน้ำนะคะ เมื่อวานแอบมาดูนิดนึงละ น้ำน่าเล่นมากๆ นี่ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ น้ำไม่ลึกนะคะ เด็กๆเล่นได้ บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวเรา เดินลงไป เล่นน้ำ โห น้ำตอนแรกคิดว่าน้ำจะเย็นก็ไม่เย็นนะ สบายสบาย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดริปกาแฟริมน้ำนะ เราบอกเลยว่าตรงนี้แจ่มมาก เราอยู่ตรงด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องลงไปตรงกลางน้ำ น้ำอาจจะสูงถึงน่อง แต่ถ้าตรงนี้ก็คือแบบ เดินได้แบบสบายๆ แล้วก็คือมุมแสงตรงนี้ คือดีมากเลยอะ น้ำอยู่ไกลไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเดินชมครบลาน1 2 3แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ เอก็จะ ไป ทำกาแฟดื่มนะคะ แล้วก็จะพยายามรีบเก็บของ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกที่หนึ่ง พี่แหม่มน่ารักอีกแล้วนะคะ ทำข้าวต้มกุ้งมาให้ กุ้งตัวโตๆ เดี๋ยวลองชิมนะคะ ถ้วยใหญ่มาก มาแบบร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก ใส่พริกเยอะไปหน่อย อยากกินแซ่บๆ จุ้ง